สวัสดีครับ มาพี่น้องครับผมลุงอรุณเช้าวันวันใหม่พี่น้องต่อวันใหม่มื้อนี้กับพบกับบรรยากาศทุ่งนาคือเก่า พาพี่น้องมายามเบ็ดพี่น้อง ยามเบ็ดอ่าแสงตะวันกำลัง ขึ้นจากขอบฟ้าเสียงนกเสียงกาฮ้องบรรยากาศดีๆพี่น้องตอนเช้า เฮาสิได้มาลุ้นนำกันว่า หลังจากที่พ่อใหญ่ตุยใส่เบ็ดหมู่บ้านนี่ยามมื้อแลง ใส่ไว้บ่ได้มายามแต่ว่ามายามตอนเช้าอย่างเดียวพี่น้องมามามา มา มาเบิ่งมาลุ้นนำกันว่าสิหมานบ่มื้อนี่ หลังแรกเป็นยังไงโอ้พี่น้องที่เป็น เงียบเงียบยังสั้น อันนี้ เงียบกิ๊บเลย หมดเงียคักๆนั่น เงียก็บ่หมดเหลือแต่เงียอ้วนตนเลยหลังหลังแรกบ่หมานเลย หลังแรกผ่านไป ยังบ่ทันได้เลยหลังแรกหลังที่สองพี่น้องมาลุ้นเบิ่งกัน เอามันคือเป็นสีตึงๆอยู่นี่ โอ้เสียตึงอยู่ตัวเนี่ย ถือบ่ อือถืออยู่ถืออยู่ ถือพี่น้องถือ ปลาคอใหญ่ตัวหนึ่ง ปลาคอใหญ่ตัวหนึ่งพี่น้อง โอ้ เห็นว่าแต้มแรกมาแล้วแต้มแรกมาแล้วปลาคอใหญ่พะนะ <laughs> โอ้ ซ้ำนี่ละ ในซ้ำใดก็กิน ซ้ำนั่นละพี่น้องเอ๋ย อันนี้เป็นปลาไม้พี่น้องปลานะปลาไม้ปลาไม้ยังยังบ่ทันใหญ่ดอก พอมงามนี่ละ อืม ปลดเกิน ได้แล้วได้มาแล้วแต้มแรก โอ้ยมากินเลือกแท้ นั่น เรียบร้อยแต้มแรกผ่านไป ฮะทำนี่ก็เอาเอา เอาไปป่น หลังที่สามพี่น้องหลังที่สาม เกี่ยวกอหญ้าลุมอุ้มเลย น่าจะตัวใหญ่ หลังที่สาม เอาลุ่นลุ่นลุ่น แป้ว โอ้ย พี่น้องเอ้ย น่าจะตัวใหญ่กันนะเบิ้งซ้ำนี่เอา เอา ปลาคอพี่น้อง ปลาคอน้อยตัวใหญ่ๆอยู่ไปทางใดบุนี่ โอ้ย เป็นตะเลียตูนซาแต่พี่น้อง เอาเอาซ้ำไหนก็เอา พอได้ปนได้แก้ว กำกับบ่หุม <laughs> ได้มาแล้วสองแต้มพี่น้องเอ๋ยหลังต่อไปพี่น้องเอ๋ย
โอ้ ตัวปลา
หลังต่อไปหลังต่อไปหลังหลังเท่าไหร่หรอกก็หลังที่สี่เนาะมันมีอยู่พี่น้องปลาแต่ว่ามันปลาตัวบ่ทันใหญ่แหมใส่ล่ะไม่บ่คอใหญ่อีกแล้ว <laughs> หลุดซะเนาะโอ้ยพี่น้องเฮ็ดจังใดจังสิกินหมดเนี่ย <laughs> ไปเฮ็ดอิหยังกินจังสิกินหมดเนี่ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้ยมาเป็นตะเลียตนศาสตร์แท้เนาะเนาะโอ้ยเอาปวดปวดเอานี่ได้มาแล้วที่สองจักแต้มบูบาท
หลายหลังอ่ะจะมันมาถือสามตัวพี่น้อง <laughs> พุ่นเบิ้งเบ็ด
โอ้ยนี่คือเป็นเข้าสีเคียงเคียงเนาะบาทนี่อยู่บ่อยู่บ่เนาะเนาะเดี๋ยวรุ่นรุ่นรุ่นเบิ่งรุ่นพี่น้องเว้ยบ่อยู่ซ้ำนั่นคืออยู่ตะหลวดพี่น้องเอ้ยบ่หมานดอกมื้อนี้เบิ่งท่าทางแล้วถือว่า
อืม
อุ้ยถืออยู่ถืออยู่ปลายังล่ะตัวใหญ่หรือตัวน้อยตัวน้อยหรือตัวใหญ่มาลุ้นกันโอ้ยโอ้ยนั่นตัวซ้ำปนนี่แหละพี่น้อง
แต่ปลารุ่นนี้
นี่แต่ปลารุ่น <laughs> ปลาไหมปลาคอไหมคน
ได้พอป่นบ่ได้พอต้มพอแกง
ตัวน้อยตัวใหญ่ขาวมันโอเคเหมือนกัน อ๋อ
ถือว่านี่
ปลายังคือเป็นขาวๆเลย ปลายังพี่น้อง โอ้ยเขาตุยแล้วตัวนี่เขาถือตะหึงบัว
กองหญ้า
เขาตุยแล้วเขาตุยแล้ว ของยาบ่
หายใจบ่ได้
ขึ้นหายใจบ่ได้ ตัวใหญ่บ่นี่เบิ่งก่อน โอ้ย ถือปลาดุก มี
ถือตะเว้นมั้ง
แข็งจีดีเลยพอดีเอาไปปิ้ง เหยียบเกียร์ปิ้ง
ถืออยู่แต่ว่า
ไปแล้วพี่น้องตัวนี้ก็ได้ นั่น ตัวนี้คือกัน ปลาควานี่ปลาควา โอ้ปลาความีแต่ตัวซ้ำนี่ อืมอันนี้พึ่งตุย นี่ พึ่งตุยกินได้กินได้ ปิ้งเอาไปปิ้งเหยียบเกียร์ปิ้ง ตัวตัวน้อยตัวใหญ่แสบเมื่อพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นป่านา ป่านา เอ้ยพี่กินเลือกแถะ อืม อืม โอ้ นั่น <laughs> หลังนี้เป็นยังไง ฮึบฮึบ ฮึบคือดินอยู่
อืมปลาเข็งเด่น ให้ดินแห้งจ้ะ
ปลาเข็งบ่
เข็งให้ปลาคอ
พันกอเขา
ใช่ปลาไหลกับว่ามีปลาไหล
คุณเสียงนกตูมห้องพี่น้อง หน้าหนาเขาเขียว
ใช่
นั่น เปียว
ปลาพยาบาล
ปลาหมอปลาหมอ
เออ
อ๋อ โอ้ แต่มันอยู่มันเหลียวเห็นตัวแล้ว
ใช่
บ่อยู่
อันเดียวอีหยังอ่ะเห็นตัวอยู่เด้อล่ะ
คือหยัง อืม
แม่น
อืม ถึงไปเงี้ยเป่า
พี่แม่อีหยังอยู่ทางพี่คือโตปลาไหล พี่แม่โตอีหยังนี่ทางนี่
เออปลาไหลดีว่ะ
ก็บอกว่ามันเห็นโตอยู่ แต่ว่าตายแล้วเนาะ
อืม
อืม พี่น้องถือตัวเดียว แต่ว่าปลาอยู่ทางคมมาได้ไปใส่ทางเขินมันเลยบ่ถือ ใส่บ่ถือทางแต่ว่ามีปลาอยู่ดอก
ไปทางคุม
ใส่ทางคมนี่สี่หาหลังก็ถือแทบทุกหลัง
พี่น้อง
คือ
เรียบร้อยแล้ว
ใส่บ่ถือทาง
ถือปลาเง่าปลาปลาเง่าบาทนี่ ฮะ
ตายโดนไปนะ
บ่ทันโดนออกอ่อนๆอยู่
อืม
ปลาเง่า
เป็นขวัญใจขวัญตาตัวเดียว จนจะสิหลังสุดท้ายแล้วพี่น้องเอ้ย
ถูกปลายาวหนึ่งตัว พอได้เปี้ยง
คันบอกว่าให้ใส่ลงไปฝุ่นที่แหลกบ่ใส่
เนาะแต่มันเข้ามาใส่ทางคุ้มนี่
เออบอกว่าเสียเนาะ
โอเคเลยครั้งสุดท้าย
เอาหลัง หลังสุดท้ายเด้อบ้านนี้พี่น้องสองหลังสุดท้าย หืมมันหยังอันดินอยู่นั่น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 
ฮึ
หลังสุดท้าย
บฮึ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 บ
เดี๋ยวเบิ่งก่อนเบิ่งก่อน โอ้นั่นเห็นบ่
ปลาคอใหญ่อีกแล้ว ปลาคอใหญ่มาหอดแล้ว
โอ้
แมวแมว <laughs> ปลาคอใหญ่
จำนี่แหละพ่อปิ้งแซ่บ
พันกอใหญ่ลุมบุมปลาคอใหญ่
เอาหลังอยู่นี่อยู่ใส่
นั่น
ใส่
นั่น
อ๋อว่าเธอ
สุดท้ายแล้วพี่น้องเอาสรุปแล้วว่าเฮา
ก็ได้พ่อปิ้งอยู่ดอกพี่น้องซ้ำสิกิน
ได้ปิ้งได้เออ
ก็จั่งซี้ล่ะ
ซ้ำสิกินก็พอได้กินอยู่ดอก
ซ้ำหาอยู่หากินแต่ละมื้อเนาะ
ไม่ได้หาขาย มันหาขายก็หาว่าได้ดอกปลา บ่หมานปานใด
อ่ะ
โพดออกจากเบ็ดก็
ซ้ำนี่ล่ะเนาะถือกอยู่แต่ว่าพอได้กินนี่ล่ะ
เอาพี่น้อง สรุปแล้วสุดท้าย นี่แหละ ผลงานก็ได้ซ้ำนี่แหละพี่น้องบ่หมานปานใดดอกได้ปน เอาพี่น้องสำหรับคลิปคลิปนี้กับพ่อใหญ่ตุย พาพี่พาน้องมายามเบ็ดตอนเช้าเนาะ
เช้าสายล่ะ
กะ สายเราละแดดออกเหลี่ยมตา
กว่าสิแล้ว
เอาพี่น้องบัดนี้พ่อใหญ่ตุยก็สิได้กลับบ้านกลับซองไปไปหาเห็ดอยากเห็ดกินไป ดำเนินชีวิตไปเนาะพี่น้อง
ไปเบิ่งตอนเฮ็ดกิน
อากาขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องที่ให้เกียรติเขามา รับชมคลิปคลิปนี้เนาะพี่น้องครับผม กะเอา อ่า วิถีชีวิตการหากินบ้านๆมาฝาก ครับผมกะ คลิปกะ ผมมีอย่างไรซ้ำนี่เนาะพี่น้องครับผม ขอกล่าวเข้ามาสวัสดีครับ